Hello everyone, welcome back to Share Thai War Zone วันนี้เราจะนำปืนกลโลหะยุคอนาคต 2025-26 มาวิเคราะห์อย่างละเอียดทั้งด้านภายนอกภายในสมรรถนะคุณสมบัติความปลอดภัยจุดขายพิเศษราคาและข้อสรุปโดยในส่วนของภายนอกปืนชิ้นนี้มีเส้นสายที่มุ่งเน้นความเป็นงานยุทธวิธีรูปร่างกระทัดรัดแต่แข็งแรงซึ่งผสานระหว่างโลหะเกรดอากาศยานกับแผงโพลีเมอร์ที่ลดการสะท้อนแสงและลดลายเซ็นความร้อนพร้อมการเคลือบกันการกัดกร่อนจุดเด่นที่เห็นได้ชัดคือระบบรางแบบ Picatinny ที่รวมมาให้เพื่อรองรับกล้องเล็งเซ็นเซอร์และชุดติดตั้ง ห้องเสริมต่างๆโดยไม่เพิ่มความอ้วนให้ตัวอาวุธการควบคุมต่างๆถูกออกแบบแบบทวิภาคี ambidextrous พร้อมบั้นท้ายที่ถอดและพับได้เพื่อให้ตัวปืนสั้นลงสำหรับการขนย้ายหรือจัดเก็บในยานพื้นผิวได้รับการซีทเมนต์ด้วยการชุบแข็งและตัวเลือกการพรางลายทำให้เหมาะกับการปฏิบัติการในสภาพแวดล้อมที่หลากหลายตั้งแต่เมืองจนถึงการใช้ทางทะเลด้านภายในองค์ประกอบการออกแบบให้ความสำคัญกับ modularity และการบำรุงรักษาโดยใช้ชิ้นส่วนย่อยที่ถูกปิดผนึกและแผงเข้าถึงแบบไม่ต้องใช้เครื่องมือเพื่อให้ช่างอาวุธถอดเปลี่ยนชิ้นส่วนได้อย่าง รวดเร็วในสนามหรือที่คลังลดเวลาหยุดทำงานสถาปัตยกรรมภายในแยกระบบพลังงานการขับเคลื่อนออกจากชุดควบคุมการยิงและเซ็นเซอร์ทำให้สามารถอัปเกรดอิเล็กทรอนิกส์ได้โดยไม่ต้องออกแบบแกนกลไกใหม่สำหรับระบบ feed กระสุนทางผู้ผลิตออกแบบเส้นทาง feed ให้ทนต่อการติดขัดและรองรับได้ทั้งสายพานและแมกกาซีนในรูปแบบต่างๆตามภารกิจแม้จะไม่มีภาพเขียนกลไกเชิงเทคนิคเผยแพร่สาธารณะแต่แนวคิดคือความน่าเชื่อถือและความง่ายในการเคลียร์ความผิดปกติด้านสมรรถนะปืนนี้ถูกออกแบบมาเพื่อการยิงกดข่มขวัญในระยะยาวโดยให้ความสำคัญกับการควบคุมและ การจัดการความร้อนมีการใช้การเคลือบบาเรนขั้นสูงตัวเลือกบาเรนเปลี่ยนเร็วและ heat sink ในตัวเพื่อลดความเครียดจากความร้อนเมื่อยิงต่อเนื่องขณะเดียวกันยังคงความเป็นไปได้ในการรักษาความแม่นยำชุดควบคุมการยิง Fire Control ถูกระบุว่ามาพร้อมคอมพิวเตอร์บาลิสติกอัจฉริยะที่สามารถผสานกับแว่นแสดงข้อมูลบนหมวก HUD เลเซอร์วัดระยะและเครือข่ายเป้าหมายภายนอกเพื่อคำนวณค่าการเล็งในสภาวะแวดล้อมต่างๆช่วยเพิ่มโอกาสการโดนเป้าหมายครั้งแรกในช่วงระยะกลางระบบลดแรงถอยถูกจัดการด้วยชุดกันสะเทือนกลไก buffer ในบั้นท้อ